Bao nhiêu?
À cái này cái môi em. Cái này vậy cháu?
Nha.
Cái này là một.
Ui.
เออ โอเค
Trời ơi.
อ่านอ่านมาจากไหนครับเนี่ย โจดินเบียนแปลว่าตลาด โจดินเบียนนี่ตลาดเนาะ โอ้ยมือไข่ มือไข่ โอ้มือไข่
โอ้มีไข่ด้วยนะ
โอ้ ไข่เต็มท้องเนาะ
Tuyệt vời.
สิทิมกันทิมกลางทางไว้โมเมนต์ไทย
เอามันบนยาก สบายดีสบายดีสบายดีตัวโยยสบายดีสบายดีคำแพงคำแพงสบายดีน้องอู
สวัสดีค่ะ
อี พี แรกของการข้ามมาที่นี่เวียดนามโย
มันบ่
ยาก
มันบ่ยาก
มา เพิ่งข้ามมาได้สักร้อยกิโลจากด่าน นาเมียวที่ เวียดนามเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูเดินดูหน่อยเจอตลาดไหมน้องมาฮอดเพิ่งก็เจอตลาดเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของน้องนำได้นี่ตลาดนี่
ตลาดตลาดน้อยๆนะพี่น้องแต่ว่าเราเพิ่งข้ามมาเราก็อยากจะเห็นเลยเราต้องมีไกด์มาช่วยแปลด้วยนะโอ้แมงโป้งนะ โอ้เนี่ย
โอ้บงอีหลี
เฮ้ย
อ๋อ
เออตัวด้วงตัวงู
ตัวดวง
อืม
ตลาดเวียดนาม
กินได้บ่ว่าจริง
อุ้ย
กินได้บ่น้องอู แม่นแนวละ
อุ้ย
เอ้ย กินบ่จริง
โอ้โหแดด
แดดฮอน
ป้าเธอบรรยากาศแตกต่างกับซ้ำเหนือเยอะเลยนะ
เพิ่งกำลังตั้ง
โอ้ดูน้องอูน้องอูดูรถด้วยรถขายรถขายผลไม้
เต็มเลย อันนี้เราต้องเว้าภาษาเวียดได้
เวียดอะไรดิ
ภาษานะบ่ได้โอ้อันมักซิดา มักซิดา อู้ม่วงโรงเรียนมะม่วงมันเชอรี่
ฮะ
เออเบิ่งเบิ่งมา
ไปไหนนะใกล้เขาไหมใกล้ล้อกันไหมใกล้ ใกล้
ป้าเชอรี่เป็นตาแซ่บแท้
โอ้ใหญ่เนาะ
ตลาดเวียดนามเขาพูด
ไปดู
เบิ่งเรียน
หมูหมู
โอ้
โอ้งามสิ้นแดงดีป่ะ
แดง ซิงัว
กินงัว
จ้ะผิดบ่
งัว
Mấy chị em ăn đã, anh nhờ em ăn đỡ cho tí.
พี่มา
โลเท่าไหร่งัวโลเท่าไหร่
Đây là
ไปฟัง
bao nhiêu?
À cái này cái môi em. Cái này vậy cháu?
Nha.
Cái này là một trăm bảy một cân cháu ạ.
Trăm ba.
Trăm bảy.
Trăm ba.
Trăm bảy.
Trăm bảy.
Trăm bảy.
Ồ, xe này là
Xem đi đã.
แสนสาม
แสนสามกิโลแสน สาม
Về xào luộc.
นี่นี่
Trăm ba mấy?
นี่นี่
Trăm ba nè.
Trăm ba.
Không được cháu ạ.
เรือจำ
Được là gì bán được. Gì bán đi cho cháu bằng quá nó mềm lắm.
เนื้อที่เวียดนามเนี่ยนะครับจะแพงกว่าที่ประเทศลาวครับเพราะว่าอ่าเขาบางทีเขาก็นำเนื้อมาจากทางลาวเหมือนกันครับพี่น้องที่นี่ก็เนื้ออาจจะขายแพงกว่าที่ลาวนะครับก็แล้วก็เนื้อก็มีกองน้อยๆพี่น้องคนที่นี่อาจจะทานเยอะหรือทานน้อยผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาก็มีแบบ กองน้อยๆนะครับไม่ได้กองใหญ่เหมือนทางลาวที่ขายเนื้อนะครับพี่น้องเนี่ยก็หั่นบางๆแล้วก็ ให้คนมาซื้อกันนะครับตลาดเป็นตลาดเล็กๆแต่ว่าน่าสนใจครับ ของกำลังมาไหมน้อง
เจ็ดสิบกรัม một kg กิโลกรัม
กิโล
กิโล mười nghìn một kilo.
Mười nghìn.
เท่าไหร่สองแสน
Mười nghìn.
บอกว่ามันน่าจะถูกตัวเล็กตัวถามตัวใหญ่นั่นน่ะ
อ๋อเจ็ดสิบ เจ็ดสิบดองต่อกิโลโอเคเจ็ดสิบพันกีบ
ได้ไหม เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพันอ๋อเจ็ดสิบพันดง
จะเป็นประมาณกี่กีบ
อ่าประมาณห้าสิบ
โอ้
โลโลโล
ตัวใหญ่เนาะ
อันนี้ก็เจ็ดสิบพันดง
อ๋อ อันนี้เลยว่า
โอ้แสนแปดแสนแปดคือ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อย
สามร้อยหกสิบ
กิโล
ถ้าเป็นบาท สามร้อยห้าสิบ
งามเลยนี่สดๆเลยสดแท้สดว่ะ
สดแท้สดว่าง
ไซส์ใหญ่ด้วย
สุดยอด
ไม่น่าจะได้โอ้นี่นี่
สายกัน
เฮ้ย
Cái gì? Cái gì?
ต่ำ
Hả?
ตัวอย่างวะนี่
Tôm tằm.
ตอนต่ำ
Tôm tằm.
ตอนต่ำ
เขากินได้วะนี่ คือคือ คือบง
ตัวไม่จับไหม
Ăn được không?
อ่าคือบงห่านเลย
Chưa ăn lần nào à? Các em các cháu chưa ăn lần nào à? Buồn lắm.
Muốn lắm.
คือ
Ngon.
Hơn một trăm nghìn một cân đấy.
คือ
Một trăm.
Một trăm hai mươi nghìn một cân.
หนึ่งแสน
โอ้แซ่บปะนั่นเลยบ่
Ngon ngon à. Ngon lắm.
แซ่บปะนั่นเลยบ่ ตัวมาจับแม่ตัว
เสียว
เออ
เอาจับจับให้ดู
เอ
Trời ơi.
อร่อยไหมมาเลยถามเขาอร่อยไหม
Ngon, ngon không? Ngon lắm à? แซ่บหลาย
แซ่บเอาเอาเอาไปทำอะไรกิน
เอา
เอาไปทำอะไรต้มเหรอทอด
เอาด้วย
Làm gì ăn?
Rang.
Hả?
Rang khô.
Sang.
Rang lên khô.
จืนเอาไปทอด
Đây là đang sống mà.
มันอยู่มันอยู่ใบไม้หรืออยู่อะไรเนาะ มันอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นะ
ย่านอยู่กระบอกที่บอก
Rang lên, rang lên rồi gia vị các thứ vô.
Hả?
Rang rồi gia vị các thứ vô.
เออไปทอด
ทอด กิโลแสนไปนะ เอออันนี้น่ากินอยู่นี่ สีดา
โอ้ยส่วนน้องแซ่บที่สุดในโลก
บ่มีแบงค์น้อยเนาะเขาบอกมีแบงค์น้อยเขามีแต่แบงค์ห้าแสนไม่ซื้ออย่างไม่ได้ตอนนี้ แดดที่นี่กี่องศาเนี่ยเหรอ ไม่เหมือนเหมือนอยู่ตอนนี้อากาศเหมือนเราอยู่สักจันทบุรีหรือว่าระยองนะตอนนี้
สามสิบสอง
สาม สามสิบห้าเลยเหรอ เมื่อกี้เราอยู่ซับเหนือยัง คักแต่ว่า คักแต่
มีกระเจี๊ยบอ่ะ กระเจี๊ยบมีไหม
หัวเราเกลือซา ฮ้อนได้ฮ้อนป่ะ
สามสิบห้าองศา
มันคือซ้ำเนื้อหน่อยเนาะ
ซับเหนืออยู่ตรงไหนวะ
ก็อยากทราบ
คักแท้ปะ ป่ะพี่น้องมุ่งหน้าสู่ทะเลเหลืออีกประมาณกี่กิโลนะเนี่ยจะทอดจะถึงทะเล
ห้าสิบกิโล
โอ้สี่สิบสองยังวัดทันว่า
สี่สิบสองกิโลถึงแทงหัว
สาวไปละในจังหวัด
โอ้แล้วก็ประมาณห้าสิบโลอยู่แค่นั้น ห้าหกสิบโลครับพี่น้อง ไปเดี๋ยว อี พี นี้จะได้เห็นทะเลทางฝั่งของแล้วก็เมื่อกี้สั่งพี่เขาไว้แล้ว ถ้าเจอตลาดใหญ่ให้แวะแต่นี่คือเราอยากเห็นก่อนเราเลยแวะก่อนแต่อากาศที่นี่อบอุ่นมากพี่น้องบอกไว้ก่อน นะ
อันนี้นี่คือภูเขา
ที่เราถามพี่เขามาตัวจะแปลให้เขาพี่เขาฟังเขาพี่เขาบอกว่าที่นี่เราถามว่าที่นี่ร้อนสุดกี่องศา เขาบอกประมาณสี่สิบสองนะ
สิบสอง
สี่สิบสองสี่สิบสี่สิบเอ็ด ที่นี่
หนักเลยโรงเรียน
หนักนะแต่ว่าเลยไปนี่ไม่ถึงร้อยกิโลถึงซำเหนือนี่หนาว
แม่น
อ่า นี่
วัดไปอีกนิดนึงวัดโอ้เมียงหนาว
เมื่อกี้เราดูในมือถือเราสามสิบห้าแต่ว่าร้อนจริงมันเยอะ อุณหภูมิ ที่วัดได้สามสิบ ห้าจริงแต่ว่าอุณหภูมิความเป็นจริงอ่ะน่าจะเกือบสี่สิบเหมือนกันข้างนอกตอนนี้นะ เราเดี๋ยวถ้าแยกถ้าแยกไปแทงหัวนี่หกกิโล
ว่าด้วยบีบบีบ
ไปเลยชาวเฟิร์นชาวเฟิร์น หลายคน
อืมอืม
โอ้ฮานอยลงไปนี่
ฮานอยร้อยห้าสิบ
แทงหัว สามจุดห้า โลเนาะต้องไปฮานอยร้อยห้าสิบแปดกิโลโอ้แต่ว่าถนนดีเนาะมีรู้สึกมีทางด่วนทำใหม่ด้วยครับ
ไปอีกแป๊บนึงของฮานอยนี่
ไม่ได้ซื้อประกันไทยนะไม่ได้ซื้อประกันอะไรอยู่
เนี่ยรอบหน้าเอามาด้าสามมา
มาตราสอง
มาด้าสอง
ไหม
มาถึงตัวเมืองแทงหัวแล้วพี่น้อง
นอนอยู่เลยเนาะ
ว่าจะให้พี่เขาพาไปเที่ยวตลาดสักหน่อย จะไปทะเลก็คงจะไม่ทันครับตอนนี้สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีแล้วพี่น้อง
โอ้
อาจจะพากันไปหาที่พักแล้วก็ไปตลาด
เออกำลังคิดไปตลาดอาหารทะเลเลยนี่
แล้วก็
ไปตลาด
ถ้ามีเวลาพอเราอาจจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์เช่าสกูตเตอร์อะไรก็ขับเล่นในเมืองก่อนครับพี่น้อง
หูแล้ว จื้อแล้วแต่นี่ เออแล้ววันนี้อนาบอนเศร้ารถเศร้าอย่างเขาเศร้าเฉย
ตายแล้ววันนี้ เอาได้ใช้งานอีกแล้วโรงเรียน
แบบว่าอยาก
อะไร
บ่อยากเช่ารถอันสกูตเตอร์อหย่างนี้นะ
เออเราลงโทรศัพท์เกาะ
อืม
อืมแถวนี้เป็นอะไรยากนี่แถวนี้
จูงเยียง จูงเยียงเขามากินเออแม่นละ
เขานั่งกินชากันเต็มเลย
เนาะน่าเดินเนาะแถวนี้
อากาศร้อนๆคือเมื่อกินชาร้อนอยู่แล้ว
โอ้ทางนี้โรงเรียน
อืมเมื่อกี้ก็จะปิ้นไหมอย่าง เมื่อกี้ก็จะปิ้นขาหมูแบบนั้นเลย
งาม
เออเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเอารถมาเดินดูด้านหน้าเดินเนาะ
น่าเดินแถวนี้
ยังว่ามีเด็กมีอย่างไร
เนี่ยเขามานั่งกินชาร้อนกันครับพี่น้องอากาศที่นี่สามสิบห้าสามสิบหกองศานะ
หรือว่ากินซา
เนาะ
เนี่ย ชาหรือเบียร์เนาะวะ สี
ว่า
โอ้โหเขาจะเอานั่นบังอีก
คือกันเลย
เราก็จะนั่งกินแบบนี้เลยเลย
นี่โบเป็นบนเสาโบเป็นบนเสารถป่ะนี่โอ้บนจอดรถเขา
ชาบ่ คนนั่งกินชาเต็มเลยนะโอ
โอ้
โอ้
้
เจริญขนาดโอ
โรงเรียน
เมืองเขาก็ให้ญ่ใช่ปะ
คู่เนี่ยผู้กอนเจอ
เหมือนเกาหลีเหมือน
เออ
ญี่ปุ่นเหมือนกรุงเทพไปเลยนะ
เออ
เจอเซ่มาเราเซ่
บางมุมก็คือกรุงเทพเนาะมองนี้เนาะ
เออเขาก็จะเว่าได้เท่านั้นแหละ
ตอนนี้ตอนนี้เวียดนามก็
ไอ้เออคือเกาหลีกับอยากคือเขา
เจอเซ่เดียว
บ่คือว่าเราบ่เคยไป
พี่น้องดูโอ
อืม
เคยไปในกรุง้เทพ
โอ้เขามักปลูกดอกคูณนี่
เวียดเนาะแล้วเนาะ
เวียดนามก็ อยู่ในเมืองแทงหัวนี่ก็ไม่ธรรมดาครับก็ถือว่าเจริญ
โอ้อันนี้น่าจะเป็นห้างของ
เขานี้อันเจอดินเบียนนี้
เจริญมาก
ห้างของแทงหัววะ
อยู่เขา
ตลาดเนาะ
สอบ เมี่ยงตัง
โอ้เป็นห้างลุงเด่น
อ๋อห้างสรรพสินค้า
เลาะ
อ่านเปิดสถิสมูกันอ่ะ
คล้ายๆกับอันห้างอันเซ็นทรัล
หาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
เออโอเคโอเคฮู้แล้วโอเค
บอตี้
อ๋อที่
อ๋อ
อ๋อเราลงโทรศัพท์
เราโทรศัพท์
อ๋อ นึกว่าคุยกับเรา
โฮโบคอม
ลานงาน
คอมล้าง
ผมบอกคำแรง
โอเคแล้วส่ง location เนี่ย
โพเนี่ยมันฝือว่าโพนี่
เจ้าเจ้า โอเคโอเค
เออ
เนาะ
อืม
เออแม่นแล้ว
โอ้ร้านขายยาดองพี่น้องร้านเนี้ยเหมาะกับลุงเด่นแล้วมั้งเนี่ย
โอเคโอเคโอเคอันน่ะ อ๋อเลยเด้ห้องสามารถละ
นี่ จอดแล้วโรงเรียน
ร้านขายยาดองพี่น้อง
แอนตายเลยจ้ะ
ปังแปงปังแปงปังแปงนะยังไม่ ถึง
ซาวไหมโฮเทล
อ่ะ
อันนี้ห้างมินิมาร์ท
มินิมาร์ท
เป็นมินิมาร์ท
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมา
เข้าไปในนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเราออกมาแวะมินิมาร์ทเลยถึงเวลาละ เดี๋ยวเราออกมาแวะมินิมาร์ทเลยถึงเวลาละ <laughs> ถึงเวลาแล้วตะวันกาบแก้วแล้วดิ โอ้กี่โมงเนี่ยพระอาทิตย์อยู่นู่นน่ะ บ่าย บ่ายสองกว่าเหรอ สี่โมงกว่าครับพี่น้อง
บ่ ไปห้องจอดให้เขาอยู่
ดูซ้ายดูขวาได้สิ อ่านอ่านอ่านมาจากไหนครับเนี่ย
เจอเดียนเบียนเจอเดียนเบียน
โจดินเบียนแปลว่าตลาด
เออตลาด
โจดินเบียนนี่ตลาดเนาะ
อืมเจอเดียน
อ๋อ
อาหารทะเล
เออห้านขายแต่ตู้
อ่า
โอ้
โจดินเบียนเกี่ยวกับอาหารทะเลสดว่างั้นเถอะเนาะอาหารทะเลเวียดนามอย่างนี้เนาะ โอ้ เพลงพ่อนะเพลงนี้ชอบไหมนะอยากได้อยากได้เพลงเนี่ย โอ้โอ้นี่โอ้อะไร โอ้อะไร
เนี่ยโอ้ยอ่ะ มาแล้วโรงเรียนมาแล้ว
รถรถอย่างน้อยจริงๆ โอ้ก็จะเจริญหูเจริญตาดีอยู่เด้
เออ
บ่เข้าไปในครับ
ฮะ เข้าไปข้างในคักบ่ มาเดี๋ยวมาถามดูน้ำปลาเวียดนามของแท้ราคาเท่าไหร่ มาดูซิเวียดนามของ
โอ้เครื่องนั้นออกมานำบ่เครื่องนั้นเท่าไหร่
ฮะ เครื่องยัง
เอาตีดๆน่ะ
อ๋ออยู่เอาตัวดิเออนี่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 
โอ้ยไปไฟดู
มีไฟอยู่ดิ
มันต้องใส่ตัวมาละ
แบบอืม ก็นี่ก็ไกลก็ แม่ใหญ่
เขาก็ต่ำจะเดียว
แม่ใหญ่นี่เป็นอย่างวะ แม่ใหญ่ไฟ
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ไฟ
กูนี่ตื่นนะ
บ่ได้ตื่นเสียงรถเด้ตื่นเสียงคน โอ้
เบียนเบียน
นี่ทะเลเหรอ โหอาหารทะเลอย่างนี้ ที่จริงถ้าเรามาเองเราก็อาจจะไม่ work เท่าไหร่นะพี่น้องแต่ว่าถ้าเรามา แล้วเราให้คนขับรถเราพามาส่งเนี่ย มาพี่น้องมาดูตลาดอาหารทะเลที่เวียดนามครับมันเป็นยังไงบ้างเหมือนบ้านเราไหมโอ้ปลาสดมากโอ้ปูไปเป็นๆ กุ้งเป็นๆโอ้
เออ เจ็บหลังโอ้มันกุ้งเด่นข้างหลังคุณ
กุ้งเป็นๆสดมากที่ทะเลที่เวียดนามทรัพยากรที่นี่ยังดีดูพี่น้องกุ้งมังกรยังมีเลย กุ้งมังกรยังมีเลยนะโอ้ โอ้ไปเดินดู หมึกสดๆเลย หอยหวาน พี่น้องโอ้ อาหารทะเลบ้านเขายังคักอยู่ด้วย ดูกุ้งดูกุ้งบ้านเขานี่เป็นๆเลยเด้ โอ้ยหมึกไข่ หมึกไข่ โอ้หมึกไข่
อาหารทะเลที่เวียดนามนี่แบบเน้นแบบสดจริงๆครับพี่น้องนี่หมึกก็คือแบบไข่ทะลักอย่างนี้เลยนะครับ กุ้งอ่าก็แบบเน้นแบบเป็นๆเลยครับพี่น้องโอ้โหมาตรฐานของแท้ครับแต่ว่าราคาก็โอเคราคา ก็บางอย่างก็ถูกกว่าไทยนะครับพี่น้องแต่ว่าอาหารเขานี่สดจริงกุ้งไม่มีแบบแช่น้ำแข็งครับแบบ สดจริงๆนะบางอย่างก็คือว่า
กุ้งทะเลจะออกสีอย่างนี้
ยังเป็นครับพี่น้องเนี่ยอันนี้กุ้งแชบ๊วยกุ้งทะเลแท้เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับ
อืมถ้าถ้าอย่างนั้น หวานหวานที่สุด กุ้งเวียด โอ้ สุดยอดเนาะ พี่น้องดู ไปเถอะ ปลาย่างก็มี ปลาย่าง ไป
อาหารทะเลสด
อาหารทะเล ปลาอินทรีมีกุ้งโอ้โหกุ้งกล้ามกุ้งกุ้งกุลาดำ โอ้โหตัวใหญ่มากไซส์สามสี่ห้าตัวโลครับเนี่ย กุ้งกุลาดำ โลเท่าไหร่เนาะ อยากรู้ราคาเหมือนกันนะ โลเท่าไหร่ โอ้ ตัวใหญ่
สี่แสนปลายโล
สี่แสนปลายเวียด ก็ประมาณแปดร้อย
ประมาณสามแสนไปฮะ
สาม สามแสน สามแสนแปดเวียด เออเงินกีบผมก็จะสามแสนก็หกร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาท กิโลเจ็ดร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยกว่าบาท อ่าแม่ค้าอัธยาศัยดีด้วยนะ อืม ปลาอินทรีครับพี่น้อง ปลาอินทรี ปลาอินทรี ปลาอินทรีที่ปลาอินทรี ปูเยอะดู เป็นปูดำ อืม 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 เอามัดเอาผ้าหนาหนามัดไว้ อ้วนๆเลย เดี๋ยวถ้ามีเมนูเราสนใจเราจะให้ไกด์เราบอกราคาให้นะพี่น้องนะนี่มีกุ้งกุลาดำ มี ปลา ปลาโอบ้าง ปลาโอ อืม อืม
Một trăm หนึ่งแสน
โลละร้อยกว่าบาท โลละ
หนึ่งแสนดง
แสนดองก็เป็นเงินกี่
một trăm đô à
ประมาณเก้าหมื่นกีบ ก็ประมาณ ร้อยแปดสิบ
แสนดง
ดูก่อนนะพอเราเพิ่งมาถึงเราไม่มีผมนี่อะไรเนี่ย ได้ได้ แม่ค้าอัธยาศัยดีครับพี่น้อง นี่ หมึกเหรอ อ่า อ่า หมึก สดสดอ่า การันตีความสด กุลาดำพี่น้องมีปลา คึกคืนดีเนาะตลาดบ้านเขา คนเวียดสวย อาหารทะเลแบบสดๆมากเลย
ราคาเท่ากับอยู่ไทยบ่ลุงเด่น
รู้สึกจะแพงกว่าไทยนิดนึงหรือว่าอย่างก็ถูกกว่าไทยนะอย่างกุ้งกุลาดำที่นี่หกเจ็ดร้อย อืม ปูนี่โลเท่าไหร่ลองถามปูนี่โลเท่าไหร่ เราจะได้ดูเปรียบเทียบราคากับไทย
Bao nhiêu?
Hai trăm năm mươi mà lấy hai trăm ba mươi.
Hai trăm năm.
Hai trăm ba mươi.
โอ้สองแสน
กิโลสี่ร้อย สองแสนแปดกิโลห้าร้อยหกร้อย อืม สองแสนแปดดงเขาบีบให้ดูเลยว่ามันแข็งแข็ง สองแสนแปดก็สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าถ้าเทียบไทยเท่าไทยเท่าไทยอันนี้สดไง เท่าไทย ไป เบิ่งเลยพี่น้อง แต่ว่าหมึกหมึกไข่เขาผมสะใจมากนะ หมึกไข่กล้วย กล้วย
สองแสนสองแสนสองสองแสน
อ่ะ เออ เดี๋ยวกันนะฮะ
ลงสองแสนแล้วบัดนี้
แปดรุ่นลงสองแสนละ
ลงสองแสนแล้วเออ
สองแสนสองสองแสนก็เหลือสามร้อยกว่าก็ซื้อได้นะถ้าอยากกินอ่ะพูดถึงเหลือสามร้อยกว่าก็ซื้อซื้อได้นะ ราคาถูก ไม่ไม่ได้อืม
แล้วว่าสิบเอ็ด
มาใส่อะทำมาเบอร์ก็ซื้อ
นั่นแหละปัญหาค่ารถ ค่ารถลุงเด่นมาแล้วมันจบ
เดี๋ยวมามาดูซอนนี้นิดนึง โอ้ น่าเดินนะพี่น้อง อี พี แรกของการมาที่เมืองแทงหัวครับเนี่ยปู ผมขออนุญาตพากย์นะครับเพราะผมไม่รู้ภาษาเขา เออหอยคลางครับพี่น้องอันนี้หอยคลางอันนี้หอยนางรมอืมหอยตลับนะปลาทูปลาโอโอ ปลานี่ไซส์ใหญ่มากเลยพี่น้อง อืม อืมไซส์สวยเลย ฮะ
ไฟอินซีเบา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า โดย อืมจำชื่อไม่ได้ปลาสำลีมั้ง
แกะเรียบร้อยแล้วไปเฮ็ดกินผู้สิแซ่บเลย
อ่าหอยแมงภู่ ปลาสำลีเมื่อกี้ เนี่ยอันนี้ปลาปลาทุปลาสบะเนาะอันนี้เป็นปลาสำลีมั้งไง ปลาสำลีเวียดนาม อืม เออโอ้กุ้ง
มีสิบเอ็ดได้โตสำนีพอดีคักได้นี่
<laughs>
ก็ปลาเลย
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นดอง ร้อยสี่สิบบาท อันนี้
เจ็ดหมื่นหรือเจ็ดแสน
เจ็ดเจ็ดหมื่น อันนี้ห้าหมื่นอันนี้กิโลร้อย เนี่ยด้วย โอ้ คักเดียว โอ้ โอ้โอ้หอย เออ สามหมื่นดองหกสิบบาทเองหอยบิด เออนี่หอยหวานแท้แน่นอนอย่างงี้เนาะ หวานมากนะน้องอูนี่นะ หนูเป็นเป็นด้วยนี่ บ้านเรากิโลแปดร้อย ที่ที่ไทยโลแปดร้อยนะตรงเนี้ย
หอยหวานแซ่บน้องกะมัก
เออ อันนี้มันมีหวานบางอย่างนะอันนั้นเป็น <laughs> ห้าหมื่นเฮ้ย
มีหอยหมากหอยหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป อืมโอ้สดดีเนาะ อยากถามราคาหอยเมื่อกี้โลเท่าไหร่ไม่รู้นะเธอ นี่พี่น้องหมึก กุ้งสดๆอุปกรณ์มาเนาะ ที่นี่จะไปซื้อแล้วจ้างเขาทำเหมือนที่เราก็ไม่ได้นะพี่น้องเพราะเราไม่รู้ภาษาเขามาก หอยนางรม กุ้ง หอยใหญ่มีกบมีหมึกครับพี่น้อง กุ้งที่นี้กุ้งไอ้เมื่อกี้คือกุ้งเลี้ยงเนาะแต่ว่า เออเนี่ยกุ้งกุลาดำพี่น้อง กุ้งกุลาดำมีกั้ง สินเจ้า สินเจ้า อืม กั้งกั้งเป็นเป็น กะ
โอ้มีไข่ด้วยนะ
โอ้
อ้อน
ไข่เต็มท้องนะ
เสียเลย
Đúng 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 đúng.
เท่าไหร่โลถามไม่ได้โลเท่าไหร่
Anh này là bao nhiêu này?
ทำแพง
Bao nhiêu tiền?
สองแสนห้า
Hai trăm năm.
เท่าไหร่
แสนสอง
สองแสนห้าสิบ
ห้าห้า
อ๋ออันนี้แสนห้า
โอ้อันนี้ละแสน
ฮะ สองแสนอันนั้นนี่นี่อันไหนอันนี้สองแสนกิฟนี่เหรอ
อันนี้สองแสน
โอ้พอซื้อกี่สี่ร้อยพอกินอยู่ในไข่เนาะ
จำ
แต่ว่าอุ้ย ไปจับก็ได้เด้ มันกัดมันดีดมือปวดมากเลยเด้
อันนี้นะ จำเอออันนี้แสนห้า
แสนห้าอืม
Nhá. Được không?
มันมีซื้อไปก็ไม่รู้
ที่แต่งกิน
มันมีที่เทงกิน เอาลดให้เอาลดให้ลดให้เหลือสองแสน เออ อ่าต้องเจอไกลเราไกลเรา
เสียดายนะสองแสนนี่ก็สี่ร้อย
สี่ร้อยสดสด
ที่จริงเราตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เราไปแกะกิน
สุดยอดพี่น้อง อี พี แรกของการมาเที่ยวเวียดนามครับเมืองแทงหัวอ่า แทงหัว
ตกใจเพื่อนเรามาปอกแขน
โอ้ เป็นเป็น
น้องเรียน
ฮะ ตลาดบ้านเขาเนาะ โอ้ ความฝัน โอ้นี่กุ้งกุ้งแม่น้ำอย่างนี้กุ้งแม่น้ำ
อันเนี้ยน่ากินเราลุงเก่ง
ไม่เห็นเมื่อกี้ กุ้งแม่น้ำแท้นะดูบางอันก็ครีมหลุดแต่ตัวนี้นี่หวานมากเอาไปแบบย่างนี่ กุ้งแม่น้ำอันนี้แซ่บอันนี้กุ้งน้ำจืดแต่มัน คือปลาไทยเอาตัวนี้ไงเออนะตัวนี้ ผ่าครึ่งมาแล้วเอาไปย่างไปน้องหวานมาก มีนกกระทา กุ้งกุ้งแม่น้ำโอ้นี่ไข่นกกระทา นกกระทาก็ไข่ นี่เป็นน้ำปลากะปิเวียดโอ้ถูกใจ
อันนี้กะปิหม่ำต้ม
นี่ไหน
หม่ำต้ม
หม่ำต้ม
เนี่ย พี่
อืมเขาอยู่ใกล้กับคือ
เขากินกับมันใส่ตัน
อ่าใช่ฮะ
บีบ ใส่กินกับไอ้น่ะใส่ตัน
ไส้ตันที่ผมซื้อเมื่อคืนนะนะ
แม่น
กินกับกะปินี่เหรอ
บีบบางนาใส่ซอยเพชรใส่กระเทียมใส่คัก
เออ คักแค่ปะ เดี๋ยวเราไปหาดูน้ำปลาเวียดนามหน่อยอยากรู้ว่าน้ำปลาเวียดนามที่นี่เท่าไหร่
โอเคค่ะ
เออ
กุ้งดอง
Tôi muối đây ăn luôn ngon.
กุ้ง จอก
กุ้งดอกโอ้ ไป
Kẹo dừa.
โอ้ออกมาแล้วเบาหูเลยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวียดมีมีน้ำปลาเวียดนามไหม
มีกะปิเวียดนามเต็มเลย
ไม่มี
กะปินี่เอ่อคำแพงบอกว่าเขาเอาไปกินกับไส้ตันย่างแล้วเอาบีบมะนาวใส่
นาว
ที่เรากินเมื่อคืนนั้นนะ
หมักเพชร
โอ้ดูน้อยนาเขา อ้วนๆนะ
เทียบ
เยี่ยม ดูแอปเปิลเขาดิเธอ
ดอกกุหลาบ
แซ่บๆโอ้หูเบาขึ้นมาเยอะเลยอะ
เนาะ
เมื่อกี้เข้าไปนั้นถ้าอยู่ในสักสองวันนี่เพราะว่าอาจจะเป็นต้องไปหาหมอเรื่องหูอ่ะเออ คักคักคัก ฮะ ฮะ
อันนี้แซ่บ
จ๋า เออ อันนี้บางที่มาแม่นะทำอ่ะ
อันนี้หมูยอ
หมูยอเหรอหมูยอนี่แหนม
Còn là người nước nào em?
เยอะ แต่ไม่มีน้ำปลาเวียดนามขายเนาะ
Người nước nào đây?
น้ำปลาน้ำปลา
Người nào à?
กา กาเนื้อ
Nào à? Nào Thái Lan à? Nào Thái Lan à?
อันนี้ไทยนานอันนี้เนื้อ
ไทยนานอืมไทยนานไทยนาน ไทยแลนด์ไทยแลนด์ นะครับออกมาจากตลาดเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรเย็นๆกินกันสักหน่อยตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศที่เมืองเทงหัวประเทศเวียดนามพี่น้องก็ดู เชงเชงเวียดหัว สิ่งหนึ่งเก้าเก้าหกที่นี่ลองสังเกตดูพี่น้องฝรั่งมาฝรั่งไม่ได้ถ่ายรูปนะครับพี่น้องเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีเสาไฟครับ อ่าฝรั่งมาในบ้านบ้านเราเยาวราชนี่ต้องมาถ่ายรูป สายโทรศัพท์สายไฟอะไรยงระยางนะที่นี่เขาลงดินไปหมดแล้ว ไม่รู้เขาเอาขึ้นฟ้าก็ไม่รู้
โรงเรียนรถเห็นข้างหน้า
นะ โอ้ เป็นอย่างนอก
ขบวนนี่
อืม บริษัทส่งเสริมการขาย
เอ้าโอ้ยไฟแดงวะนี่
เจริญมากลงจากซำเหนือมาไม่ไกลแต่ว่า
มาสร้างว่าแท้เนาะ บ่ได้ยากเนาะ
มันไม่ได้ยาก อ่าลองดูเสาไฟฟ้าเขาไม่มีเลยนะพี่น้อง ที่เวียดนามครับ อ่าท่านผู้ว่า นี่ เนี่ยแล้วก็มีแสงสีเสียงขนาดไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่มากนะเมืองเทงหัวเลยเนาะถ้าไปฮานงฮานอยยิ่งยิ่งดูพี่น้องดู เจริญหูเจริญตาครับ ลงมาจากซำเหนือไม่ไกลนะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเองครับพี่น้องก็มาเจอร้อยกว่าสองร้อยโลอ่ะก็ออกมาถึงก็ประมาณนี้เลย อ่าที่นี่ที่เวียดนามนี่เขาผลิตไฟฟ้านะ ส่งไปขายที่ไทย
ปีกไง
นะเหมือนกรุงเทพบ้านเราเลยนะ ขนาดเป็นเมืองเล็กๆอ่า
ตรงนี้เสียงแต่ใช่ไหมเนาะ
แต่ว่าแต่ที่นี่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะไม่เหมือนไม่เหมือนเมืองหลวงๆเมืองคนที่ประชากรเยอะๆเมืองอย่างฮานอยอย่างพวกนั้นก็จะจะอ่าเสียงแต่จะยังดังกว่านี้เยอะ ดูวิวบ้านเขาครับพี่น้อง ไม่มีเสาไฟจริงเนาะ มีก็มีเป็นบางจุดนี่ครับแต่ว่ามันก็ดูไม่น่าเกลียดอืมฝรั่งไม่ได้มาถ่ายรูปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย วินมาร์ท เจริญหูเจริญตาเกือบจะเป็นเกาหลีไปแล้วพี่น้องนะ มีร้านนวดด้วย อ่า ร้านแบตเตอรี่ ร้านกาแฟ ร้าน ร้านซ่อมไอโฟนก็มีรถจักรยาน โอ้ น่าอยู่ครับ นี่แล้วตอนเย็นๆคนที่นี่เขาจะมานั่งดื่มชาร้อนกันนะชาร้อนหรือเขากินเบียร์ไม่รู้นะ ร้านอย่างไรร้านเบียร์หรือร้าน ร้านเบียร์เวียดอ่ะ โอ้ นั่งกินชิวๆเนาะนั่งแบบ คักแท้
นี้
พี่น้องดู
อันนี้ประเภทออกเบียร์
นี่ ตอนเย็นๆบรรยากาศถ้าหน้าหนาวนี่ก็จะโอเคนะเนี่ยร้าน ร้านลาทุกอย่างก็เริ่มจะออกมาขายของนะครับตอนเย็น กลางวันที่นี่ร้อนนะพี่น้องร้อนกว่า เหมือนอยู่เยาวราชเนี่ยเหมือนอยู่กรุงเทพเลยครับร้อน เพราะใกล้ทะเลมากห่างจากจุดนี้ไปทะเลประมาณสามสิบโลครับ สวยบรรยากาศคักแท้ อ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าไปละ อี พี นี้ให้เห็นบรรยากาศพอจิ๊บๆก่อน อี พี หน้าจะไปหากินของดีเมืองฮานอยไม่ใช่ฮานอย
แทงหัว
แทงหัวอ่ะเดี๋ยวจะปิดคลิปด้วยสุภาษิตเดิมคนละคำนะ
มันบ่ยาก
อ่ะ อ่ะไอ้
น้อย
ฮะ
มันบ่ยากมันบ่ยาก
อ่ะน้องอู
มันบ่ยาก
อ่า
มันบ่ได้ยาก
อ่า มันบ่ยากพี่น้องไปแล้วสบายดี เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปหาอะไรกินที่เมืองนี้น่าจะแซ่บหลายครับ